ครับสำหรับคันนี้ก็เป็น Hilux Travo นะครับ ดูเครื่องนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ นี่ ก็ดุดันขึ้นนะครับ ตัวใหม่นะครับ หนึ่งล้านสามแสน หกหมื่นบาทนะครับ นี่ สำหรับคันนี้นะครับ เจ็ดจุดศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตร มาดูข้างในนะครับ นี่ข้างใน มีจอ แอล อี ดี นะครับ มีพวงมาลัย เกียร์ออโต้นะครับ มีปุ่ม นี่ครับ สำหรับ Hilux Travo นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ใช้น้ำมันดีเซลนะครับ เครื่อง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็มาดูด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังมีอะไรใหม่ มีที่เหยียบนะครับ นี่นะที่เหยียบ ไฟท้ายใหม่ ดุดันใช้ไรกว่าเดิมนะครับ มีกล้องนะครับ กล้องมองด้านหลังนะครับ Travo นะครับ กระบะนะครับ สี่ประตูนะครับ กว้างขวางนะครับ อันนี้ก็ พลาสติกนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามคันนี้นะครับ โอเวอร์แลนด์นะครับ โอเวอร์แลนด์ ขึ้นได้นะครับ เหยียบ เหยียบขึ้น นี่เป็นที่เหยียบ อ่า ถือว่าโตโยต้านะครับ สำหรับล้อนะครับ ดุดันครับ ดุดันสำหรับคันนี้นะ
Hilux Travo.
Hilux Travo นี่ครับ ระบบเครื่อง เครื่อง สองจุดแปด นะครับ ก็ค่อนข้างได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ตัวใหม่หน้าสวยนะครับ หน้าสวย สำหรับคันนี้นะครับ กล้องมองหน้าด้วย นี่ ก็เป็นของ Toyota นะครับ มีอะไรสงสัยบ้าง ขนาดล้อยางครับ นี่ยางก็จะเป็น ขนาดเท่าไหร่เนี่ย ยางขอบสิบแปดนะครับ ดูโช้ค บอกคนนั่งนะ นี่ครับ นอกนั้นปุ่ม push start นะครับ สำหรับ คนนั่งนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลัง อ่า นี่ อันนี้ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น นี่มีช่องแอร์นะครับ มีช่องแอร์ด้วย ช่องแอร์ ที่เขียว ถือว่านั่ง นะครับ เบาะเอนหลังนะครับ นั่งได้ ค่อนข้างสบายนะครับ มี มี มีที่วางแก้วกาแฟ แล้วก็ ถือว่านั่งกระชับนะครับ พนักพิงใหม่นะครับ พนักพิง พอดีนะครับ ขาติดไหม นี่ครับขา พอดีนะครับ หลังคาก็ ไม่สูง มากนะ ครับ
I'll show you, I'll show you inside. They've done a whole, whole
ครับ สำหรับ Hilux
So, big screen, auto gearbox. If it looks blurry, it's because of the fucking iPhone seventeen so shit. Because I've got a non-genuine case. Yeah, fucking blurry. Tony, iPhones are fucked. Um.
สำหรับคันนี้นะครับก็เป็น Travo นะครับ Travo E นะครับ อี วี นะครับ ก็จะเป็นรถไฟฟ้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งได้ สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ Travo E นะครับ
นี่ตัวสี่ประตู
นี่ข้างล่างนะครับ ข้างล่าง ตรงไหนก็เป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับ เป็นแบตเตอรี่นะครับ โอ้โห แพ็คไปอย่างดีนะครับ ล้อนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ช่วงล่าง สวยงามนะครับ อ่ะมาแวะกับ บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ เป็นรถไฟฟ้าของ Toyota นะครับ ราคา หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับ ไปดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี้ตรงประตูเป็นหนังนะครับ ก็เข้ามาด้านใน เนี่ยเป็นรถไฟฟ้านะครับ เป็นเกียร์นะครับ อาร์ เอ็น ดี นะครับ เกียร์นะครับ นี่แบตเตอรี่ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ โห หน้าจอค่อนข้างใหญ่นะครับ กระชับนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยไม่ใหญ่มาก กระชับมือ เป็นรถไฟฟ้านะครับ นี่ข้างหน้านะครับ โอเค ซันรูฟสวยงามนะครับ สวยงาม โอ้ สำหรับด้านหลังนี่กว้างมากนะครับ อืม นะครับ ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับ เป็นรถไฟฟ้านะครับสำหรับคันนี้นะครับ ชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ วิ่งได้ หกร้อย กิโลเมตรนะครับ สวยงามนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่น้องง่วงนะครับ รูมินนะครับ รูมิน ไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนี่ครับ เครื่องนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้านะ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เล็กมากนะครับ นี่ก็เป็นตัวแปลงไฟนะครับ สายไฟ น้องง่วงนะครับ ราคา สี่แสนเจ็ดนะครับ เปิดประตูครับ เนี่ยดูข้างในครับ โอ้ นี่ครับอะไรเป็นเกียร์นะครับ N D R นะครับ ก็ ดูแล้วก็ กว้างอยู่นะครับ ขับได้ครับในเมืองครับ ข้างล่าง หน้าจอนะครับ หน้าจอ ทัดรัดดีนะครับกระทัดรัดดีนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง <laughs> นั่งได้สี่คนนะครับ นั่งได้สี่คนแต่สองประตูนะครับ น่ารักนะครับ น่ารัก
อ่าราคาเต็มอยู่ที่สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
วิ่งไม่ได้หรอกวิ่งทางไกล
โอ้โห มีช่องใส่ของนะครับ ดูดูดูเอ้ยไฟเลี้ยว สำหรับคันนี้นะครับ อ่า ชาร์จแบตหนึ่งครั้งนะครับ วิ่งได้สามร้อยหนึ่งกิโลเมตรนะครับ วิ่งได้สามร้อยหนึ่งกิโลเมตร น่ารักมาก ลูมินนะครับ ลูมิน ที่ชาร์จอยู่ข้างหน้านะครับ ที่ชาร์จอยู่ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บูธของ เชอรี่นะครับ นี่ เราจะพาไปเดินดูรอบๆนะครับ รถนะครับ คันนี้ก็เป็นคันสีส้มนะครับ ก็สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ก็จะเป็น รถไฟฟ้านะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ นี่ครับ สำหรับภายในของเจ้าเชอรี่นะครับ มีเปิดประตูนะครับ นี่ครับ เป็นจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะครับ บรรยากาศของบูธเชอรี่ตอนนี้ก็ค่อนข้างคึกคักนะครับ คันนี้ก็สวยนะครับ สีเขียวนะครับ แต่งเป็นสไตล์ออฟโรดนะครับ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับเชอรี่รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ก็วิ่งได้ สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ คันนี้ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ยางใหญ่มาก ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ